ฆ่ามัน วิ่งกันเต็มไปหมดไอ้เหี้ยโดน report ใครยิงมันอ่ะใครยิงที่นั่นอ่ะโดน report ไอ้สัส
ไปเราต้องนำอ้วนเราต้องเดินไปด้วยกันหลายๆคนมันจะได้ไป
อย่าทำเขาอย่าทำโลบ้า ไอ้สัสปืนยิงไปที่เดียวกันหมด สามที่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ยิงโดนไม่โดนยิงไปก่อนสัส
มา พวกกูทำอะไรกัน ทำเหี้ยอะไรกัน สัส
ไอ้เหี้ยแล้วมีโลบ้าคอยเติมกระสุนให้อะ
โลบ้ามีสองตัว เอาอีตี้นี้มาเสือกจากไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยสามตี้มาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย มึงจะเล่นกับสามตี้เหรอไอ้สัตว์
โอ้ ยยิงกู มาชุมนุมอะไรกัน
โอ้
เอาใคร
ยไปเล่นเลยอะถ้าไม่แบบห้าตีมันเป็นเพลิงหมดเลยนะบันเทิงเนี่ยลุม
มา
มาต่อยกันเนี่ย
แล้วต่อยกัน
เพราะมึงไม่กล้าเข้ามาชาร์จกูเยอะ
ไอ้กูไม่
ไม่ไหวแล้วละ
มีชิวอะ
เริ่มไม่ไหวแล้วละ เริ่มไม่ไหวแล้วเอาอะไรคิว
มึงไม่เล่นกับพวกกูเหรอนี่แน่โดนยิงไอ้สัตว์พวกที่ไม่เล่นด้วยจะโดนยิง พวกไม่เล่นด้วยโดนยิง
บอลเล่นกูบัว มึงอยู่ใส่ไอ้สัตว์ อยู่ไหน
ใครไม่เล่นด้วยโดนยิงเขาเล่นกันทั้งห้องทำไมพวกมึงไม่เล่น
นี่เราทำอะไรกัน
ไม่แค่ไม่เก็ตเหรอบอส
แตกเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเดินเล่นเฉยๆมึงยังยิงไม่โดน
Signaling my drone back. Backing out of my drone.
ต้องมาดิ
อย่ายิงกูอย่ายิงกู
เอาโลบ้าหายไปไหนอะนี่ไงโลบ้า
นี่ไงโลบะ เดี๋ยวพวกมึงก็ต้องมาไอ้วงบีบเกินเหลือแค่นี้เอง
เดี๋ยวมึงก็ต้องมา
เดี๋ยวพวกมึงก็โดน นี่คือบ้านของพวกเรา นี่คือปราสาท
ถามก่อนไอ้เหี้ยตอนนี้พวกเราทำอะไร มีอันติ
เอาระเบิดไป
มั่วใช่ไหม
จริงๆแม่งแกล้งวิ่งเข้ามาแล้วคอยยิงทีหลัง
เออ
เชี่ยไม่มีใครรู้จริงๆนะ เปิดท่านี้แล้วกูจะบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ โอ้ยพี่ลาจ้า ระวังโดนยิง อยากเห็นไหมอ่ะ
ลิงกูมี Peacekeeper เอานะไอ้สัตว์
ก็อดแบมบูโซลูแกน เริ่มมาจากตีสองตีฮะเป็นเพื่อนกันเนี้ย <laughs> ที่เหลืออ้าวเฮียนี่เล่นด้วยเฉยแต่เฮียออกเทนเนี่ยกระโดดมาเฉยเลยอะเดิมเป็น3
เออ
ปีอะ
โอเคมันเป็นคนนำไง
เออ เข้าร่วมกับข้าไอ้เหี้ย300อ่ะไอ้เหี้ย
เข้าสู่ด้านมืด
300ภาคสองอ่ะเข้าร่วมกับข้า
อ๋ออย่ายิง
แล้วฝั่งนู้นอ่ะ <laughs> อ้าวเหี้ย ฝั่งนั้นเอาแล้วเว้ยไอ้ตรงเนี้ย
One of them over there.
ลุกนั่งแล้วลุกนั่งแล้ว
45 seconds. Rings close. Careful. They could be watching.
เปลี่ยนสกิล ไปเลยสกิลไปพาแล้วไป เอาเปล่าเอาเปล่าเอาให้เอา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
สกิลมาต้นพาหรอกสกิลมาต้นพาหรอกนี่สกิลมาต้นพาหรอก
มาวันมา เราต้องนำเราต้องนำเราต้องเป็นคนนำ
The all-seeing eye.
ไปแล้วพวกออกเทนไปตรงนู้นแล้วออกเทนไปตรงนู้นแล้ว
เอา
ไปช่วยมัน
ใช่เหรอ
มันเอา Flatline เข้าไปแล้ว
เฮ้ยมันเล่นกับเราอยู่นะตีตรงเมื่อกี้
ทุกคน มารวมกัน ให้เขารู้ว่าเราใหญ่ อย่ายิงมันอย่ายิงมันมันเล่นกับเราแล้วอย่ายิงมัน
Getting shot at.
เบิร์ด
อ้าวเหี้ยระเบิด เหี้ยระเบิดเพียบ เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้มันยิงมานั่นน่ะ
สูยิงวัว
มากูเล่นกับมึงก็ได้สัตว์ไม่ชอบเล่นใช่ไหมมึงอะ เล่นด้วยดีๆไม่เล่นใช่ไหม เล่นดีๆไม่เล่นใช่ไหม ไปไหนไปไหนไปไหนยังไง ยังไงยังไง ยังไง เป็นยังไงมันเป็นไงมันเป็น
เฮ้ย
ยังไงมันเป็น
โมโห
ยังไงเป็นยังไงสัตว์เป็นยังไง
โมโหอะไร โมโหอะไรปะเนี่ย
เป็นยังไง ไอ้เหี้ยฮะไหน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 ใครอีกใครอีกไหน
เหี้ย โมโหอะไรปะเนี่ย
มึงเป็นยังไงเป็นไง
เฮ้ย
มึงเครียดกันทำไมวะเนี่ย
เป็นไง
ไอ้เหี้ย
เป็นไง มึงเป็นยังไงมึงเป็นยังไง
อย่าไล่กู
ไม่เล่นกับกูเหรอไม่เล่นกับพวกกูเหรอไม่เล่นกับพวกกูเหรอ
<laughs> เดี๋ยวไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งกับกู
ไม่เล่นกับพวกกูเหรอ เตะปากแม่งเลยสัตว์ ไอสัตว์แล้วกูยิงไปสี่ไอ้อะ
Give me a second. Picking up.
สามคนโดน report หมดกูบอกเลยกูอะ
มาฮิวดิมาฮิวมาฮิว
เดี๋ยวเอ้ย ไม่น่าพาทำเลยอะเหลือสี่ตีละสี่ตีเนี่ยพวกเดียวกันหมดเนี่ย
Fixing up. Ring moves in 10.
ไปกูยอมตายฮะเราเป็นตีแรกเรายอมตายฮะเรายอมตายฮะไอโลบ้าชนะไอ้ฮะ
เฮ้ย
โลบ้าคนเริ่มเนี่ย อย่าบอกว่าโลบ้าไปแล้วไอ้ฮะโลบ้ากูอยู่เลยเนี่ย
Final ring's closing. Stick to your wingman.
นี่ไงโลบ้า
อย่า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 
ตรงนี้มาลงกันตรงนี้
อย่ายิงแกมันไม่ยิงกูมันไม่ยิงกู
ไอ้
พาเซเดอร์มันไม่ยิงกู
ไอ้เหี้ย Pathfinder ตัวนี้แหละที่ยิงกูไอ้เหี้ยเอามัน
เฮ้ยมันไม่เอาแล้วมันไม่ยิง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 แล้ว ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เล่นด้วยไม่ยอมเล่นด้วยตายแล้วพวกเหี้ยเสียสองกล่องเนี่ย งอ
โอ้ยทำอะไรกันเนี่ย
เหี้ยจริง
ยอมโดนวงตายพร้อมกันทั้งหมดเลยอะใครเป็นแชมป์ก็คนนั้นแหละ มาเราจะสร้างประวัติศาสตร์อยู่ในวงนานที่สุดเลยอะ ไหนเพื่อนคนไหนตายแล้วรีบชุบขึ้นมารีบชุบมาขึ้นมา รีบชุบมาขึ้นมาแล้วเร็วใครชุบมาเลยตายแล้วชุบมาขึ้นมา
Activating hardware reboot.
โอ้โหของอะไรเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ทำเหี้ยอะไรกัน
โอ้ย
ระเบิดยาโอ้ย
โอ้
เหลือสองที่เลยอ่ะโอ้ตายห่างหมด แม่ เฮ้ยออกเทนสู้มันออกเทนเออ ออกเทนชนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้ยมันจะโดนวงตายพร้อมกันไอ้สัตว์ หมดเวลาเลยอะ
เล่นเหี้ยอะไรกัน
ตลกอ่ะ
ใช่อะ